เนื้อหาหลักที่เราจะมาพูดในวันนี้เราจะมาพูดถึงเศรษฐีอุตสาหกรรมเทคเรื่องนี้มันมีความสำคัญอย่างไรแน่นอนหนึ่งก็คือเทคโนโลยีมันมีความสำคัญเนาะในยุคปัจจุบันและบริษัทที่มันมีมูลค่ามากที่สุดนั้นน่ะล้วนเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคหรือเทคโนโลยีทั้งนั้นเนาะที่มันมีผลออกมาอย่างชัดเจนนะในการสาบานตนของโดนัลด์ทรัมป์เป็นประธานาธิบดีในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเนาะและการดำเนินนโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์อย่างชัดเจนเนื้อหาเนี่ยเราจะมาพูดถึงกลุ่มอุตสาหกรรมเทคที่ผมกล่าวถึงเนี่ยโดยเฉพาะจากฝั่งอเมริกานั้นนะที่มารวมตัวกันในการสาบานตนของประธานาธิบดีทรัมป์ที่ผมมองว่ามันเป็นหมุดหมายสำคัญและผลประโยชน์ที่กลุ่มธุรกิจเทคเนี่ยจะได้อะไรจากการขึ้นมาของทรัมป์และมันสามารถสะท้อนอะไรได้บ้างจากการที่กลุ่มทุนเหล่านี้สนับสนุนโดนัลด์ทรัมป์กันอย่างพร้อมเพรียงเราจะมาพูดกันในประเด็นเหล่านี้กันนะครับ
ก่อนจะดูวิดีโอนี้ยังไม่ได้ Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมาดูจุดตั้งต้นก็คือการสาบานตนของทรัมป์ในวันที่ 20 มกราคม 2025 ที่ผ่านมาเนาะว่ามีแขกคนใดบ้างที่เข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์เนาะซึ่งผมจะไล่เลียงมาจากของ BBC เนาะที่เขารายงานมาเนาะว่าพาดหัวเรื่องเกี่ยวกับแขกคนสำคัญก็คือ Influencer Tech Bros MM5 อันนี้ไม่สำคัญแต่ว่าสิ่งที่พยายามให้ความสำคัญก็คือกลุ่มธุรกิจเทคแค่รูปภาพพาดเนี่ยเราก็จะเห็นบุคคลสำคัญในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีหลายคนเนาะอย่างจากซ้ายไปขวาเนาะอย่างมาร์ก ซักเคอร์เบิร์ก ลอร่าซานเชสที่เป็นภรรยาของเจฟ เบโซสผู้ก่อตั้ง อเมซอน Blue Origin ซุนดาพิชัยจาก Alphabet หรือว่าเราอาจจะรู้จักในเรื่องของ Google อีลอน มัสก์อะไรแบบนี้เนาะ ซึ่งแน่นอนว่า คนเหล่านี้มาร่วมในการสาบานตนของทรัมป์ในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเนาะอย่างเช่นเนี่ยมาร์ก ซักเคอร์เบิร์กเจ้าของเมตาที่เราจะเห็นได้จาก Facebook Instagram Threads อะไรของเขาเนี่ยนี่ก็เป็นแบบว่าเมื่อก่อนเขาไม่เห็นด้วยกับทรัมป์เนาะแต่ว่าก่อนที่ทรัมป์ขึ้นมานั้นน่ะเขาประกาศลดเซ็นเซอร์ภายในแอปของ Meta ของเขาเนาะก็คือ Facebook Instagram อะไรเหล่านี้เนาะลดการเซ็นเซอร์ลง อย่างเช่นนี่เนาะว่าแขกมีชื่อมิสเตอร์ซักเคอร์เบิร์กเนาะจากของ BBC แล้วอีลอน มัสก์คนนี้ ไม่พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นคนที่สนับสนุนทรัมป์มาโดยตลอดเนาะการออกมาแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอะไรต่างๆจนเขาได้ดิบได้ดีในทางการเมืองภายใต้การบริหารของทรัมป์เนาะในเรื่องของกระทรวงประสิทธิภาพตัดลบงบประมาณลดไขมันของรัฐ ตัดสิ่งที่มันไม่จำเป็นต่อประเทศอเมริกาเหล่านี้ก็เลยได้ดิบได้ดีจนคนอาจจะมองว่าเขาเกินหน้าเกินตาทรัมป์กลายเป็นประธานาธิบดีตัวจริงหรือเปล่าอันนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่ว่าเขาก็คือคนสำคัญอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องเข้าร่วมอยู่แล้วเนาะ หรือ คนนี้เช่นเดียวกันก็คือ CEO ของ TikTok เนาะ โจโซจือก็คือเป็น CEO ที่เขาล้อกันว่ามาจากจีนหรือเปล่าเพราะถึงทั้งที่เขาเป็นคนสิงคโปร์เนาะแน่นอนว่า CEO ของ TikTok นั้นน่ะท่านโจเนี่ยก็เข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์ด้วยเนาะชื่อที่ช่วงตอนนั้นน่ะมันมีเรื่องประเด็นของว่าไบเดนนั้นน่ะแบน TikTok ไม่ให้สามารถทำงานได้เนาะในอเมริกาซึ่งสุดท้ายนั้นน่ะทรัมป์ก็กลับลำและให้เวลาประมาณ 75-90 วันอะไรประมาณนี้แหละในการที่จะแบบว่าให้คนนั้นน่ะมาซื้อ TikTok บริษัทต่างๆนั้นน่ะมาซื้อ TikTok เพื่อเป็นสัญชาติอเมริกันเนาะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่แบบว่าทรัมป์กลับคำจากไบเดนเนาะแล้ว CEO TikTok ก็เข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์ด้วย บุคคลสำคัญรูปนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันเนาะเจฟ เบโซสจาก Amazon ซุนดาพิชัย CEO ของ Alphabet หรือว่าเราจะรู้จักในเรื่องของ Google เนาะ AI ก็คือ Gemini อะไรตอนเนี้ย รวมถึง อีลอน มัสก์ ก็เล่นมือถืออยู่ในตอนนี้เนาะ รวมถึงทิมคุกที่เป็น CEO ของ Apple ผู้ผลิตสมาร์ทโฟนรายใหญ่ของโลกก็เข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์ด้วยเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ที่น่าสนใจก็คือคนตรงกลางก็คือแซม อัลแมนก็คือเป็นCEO ของ OpenAI เนาะ คนรู้จักในเรื่องของ ChatGPT เนาะก็เข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์ด้วยเนาะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าแขกที่มันเป็นกลุ่มเทคโนโลยีเนาะแบบใหญ่ๆคร่าวๆเนาะซึ่งแน่นอนว่า คนที่เข้าร่วมงานสาบานตนของทรัมป์นั้นนะ มันมีทุกวงการการเมืองบันเทิงสื่อหรืออะไรก็ตามคนรู้จักอะไรต่างๆอดีตประธานาธิบดีก็เข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์ในวันที่ 20 มกราคมที่ผ่านมาเนาะแต่ว่าผมจะเน้นให้ความสำคัญก็คือกลุ่มเทคโนโลยีเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สามารถตัดสินโลกของเราได้ในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้ไปเนาะ แน่นอนว่าการที่กลุ่มเทคโนโลยีเข้าร่วมในการสาบานตนของทรัมป์นั้นน่ะมันมีความสำคัญอย่างไร ซึ่งก่อนหน้านี้ ผมอาจจะเรียกว่าไทคูนเนาะซึ่งมันเป็นกลุ่มธุรกิจมหึมาเนาะก็คือ กลุ่มธุรกิจเหล่านี้ก่อนหน้าสมัยของทรัมป์นั่นน่ะก็คือค่อนข้างมีศึกมรสุม ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนาะแน่นอนว่าอีลอน มัสก์ก็ไม่ได้สนับสนุนเรื่องของนโยบายต่างๆของไบเดนอยู่แล้วเนาะที่เราเห็นออกที่เขาแสดงความคิดเห็นต่างๆที่เป็นไปในทางที่แบบว่า ไม่เอาไบเดนเลยเนาะ อันเนี้ยชัดเจนอยู่เสมอมาเนาะแต่ว่ากลุ่มเทคอื่นๆนั้นน่ะ ไม่ได้แสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างแบบว่าชัดเจนออกมาพูดเปล่าๆทุกวันเนาะแต่มันสามารถแสดงให้เห็นได้ผ่าน การกระทำหรือว่าท่าทีของบริษัท การดำเนินการของบริษัทต่างๆ ที่มันสามารถ อ่านออกได้ในระดับหนึ่งเนาะอย่างเช่นเมตาของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กเนาะเมตาของมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กมันก็มีเรื่องที่แบบว่า มาร์กนั้นนะก็มีปัญหาเรื่องของการที่ เรื่องโซเชียลมีเดียของเขาอะที่ถูก กรรมาธิการของสภาเนาะสอบสวนเรื่องเกี่ยวกับว่าเขานั้นนะแบบว่าใช้แบบว่าอัลกอริทึมอะไรประมาณเนี้ยที่ทำให้ มันเกิดอาชญากรรมอะไรเกิดขึ้น ซึ่งมาร์กก็โดนในเรื่องแบบนี้เนาะแล้วการที่ เขานั้นน่ะลดเซนเซอร์ชิพก็คือการเซ็นเซอร์อะไรต่างๆเนี่ยเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมต่างๆเนาะถ้าเราเล่น เฟซบุ๊ค เราก็จะเห็นว่าอะไรนิดอะไรหน่อยก็โดนแบนแล้วก็ไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็คือมาร์กนั้นนะได้ลดเซ็นเซอร์ออกมันก็สอดรับกับการขึ้นมาของโดนัลด์ทรัมป์เช่นเดียวกันเนาะหรืออย่าง TikTok ของ CEO โจซื่อจือเนาะก็คือมีปัญหาเช่นเดียวกันก็คือก็รู้ๆกันว่า TikTok นั้นนะตามความเข้าใจก็คือมันมาจากจีนเนาะแน่นอนว่ารัฐบาลอเมริกานั้นนะก็ได้ดำเนินการที่จะพยายามแบน TikTok ออกจากอเมริกาเนาะซึ่งไบเดนนั้นนะก็ได้แบน TikTok มาช่วงระยะเวลาหนึ่งเนาะแต่สุดท้ายอ่ะทรัมป์ก็กลับลำเพื่อที่จะขยายเวลาในการที่จะซื้อขายกิจการของ TikTok ออกไปเนาะแน่นอนว่าการที่แบบว่ามันเหมือนต่อชีวิตในช่วงระยะระยะหนึ่งเนาะซึ่งถึงแม้ว่าการซื้อขายจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ตามนั้นนะ มันก็ค่อนข้างสร้างความพอใจให้กับ TikTok ได้พอสมควรเนาะ มรสุมมันก็เลยไม่เป็นมรสุมเนาะ หรืออย่างเจฟ เบโซสเองก็คือเจฟ เบโซส แน่นอนว่าเรารู้จักจากเจฟ เบโซสจาก ธุรกิจ Amazon เนาะก็คือเป็นธุรกิจ แพลตฟอร์มในการซื้อขายออนไลน์เนาะแต่เขาก็มีธุรกิจอีกอย่างหนึ่งก็คือ Blue Origin ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจอวกาศเหมือนกับอีลอน มัสก์ที่มี SpaceX เนาะต่างๆเนี่ยนะ แน่นอนว่าเบโซสน่ะเป็นผู้สนับสนุนของไบเดนพูดว่าเดโมแครตละกันเนาะมาโดยตลอดเนาะมีการโจมตีทรัมป์หนึ่งก็คือเจฟ เบโซสเนี่ยเป็นผู้หนึ่งที่ผู้โจมตีโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงสมัยแรกของเขาเนาะแต่ว่าความไม่พอใจในสมัยของไบเดนนั้นนะมันทำให้เจฟ เบโซสนั้นนะค่อนข้างเอียงไปหาโดนัลด์ทรัมป์มากขึ้นเนาะเกี่ยวกับโดยเฉพาะธุรกิจอวกาศต่างๆแล้วก็รวมถึงเซมิคอนดักเตอร์ต่างๆเนาะแล้วก็สุนดาพิชัยจาก Alphabet เนาะ ก็แล้วก็แซมอัลแมนเนาะก็คือผมมองว่ามันเป็นเรื่องของโครงการ AI เนาะ ที่แบบว่าแน่นอนว่า AI เรามองว่ามันคืออนาคตของโลกในต่อจากนี้เนาะแน่นอนว่าคนที่ทำ AI นั้นนะก็ต้องได้รับ ต้องการเงินช่วยเหลือ อะไรมากขึ้นก็คือรัฐนั้นนะ subsidize อุดหนุนธุรกิจ AI แบบเนี้ยเพื่อที่จะทำให้มันต่อยอดไปได้ดังนั้นนะกลุ่มธุรกิจเหล่านี้ก็เลยแบบว่ายังไงก็ต้องเอียงเข้าหาโดนัลด์ทรัมป์มากขึ้นเนาะ และแน่นอนว่าสิ่งที่กลุ่มธุรกิจต่างๆนั้นนะมันมีเหมือนกันก็คือ หนึ่งมันเป็นทุนใหญ่แน่นอนว่าคนระดับนี้มหาเศรษฐีทั้งนั้น และอย่างที่สองก็คือปัญหาจากพรรคเดโมแครตก็คือจากนโยบายในการขึ้นภาษีโดยเฉพาะภาษีคนรวย แล้วก็กฎหมายการผูกขาดของธุรกิจใหญ่ๆ และรวมถึงการเซ็นเซอร์ในโซเชียลมีเดียที่แบบว่า ฝั่งเดโมแครตก็จะมองว่าเราต้องกรองเนาะข้อมูลแบบนี้เพื่อที่จะทำให้ คนที่เสพนั้นนะมันมีความถูกต้องแม่นยำอะไรเหล่านี้ก็คือมันต้องมีการกรองเนาะแต่ว่าฝั่งริพับลิกันโดยเฉพาะทรัมป์ก็จะบอกว่าเราต้องมีเสรีภาพในการแสดงออกเนาะซึ่งมันก็จะถูกเดโมแครตวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะเป็นการสร้าง disinformation คือการสร้างข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบอะไรประมาณนี้เนาะแน่นอนว่ากลุ่มธุรกิจเทคที่มันมารวมตัวกันใน การสาบานตนของทรัมป์นั้นนะมันสามารถมองได้อย่างไรบ้างเนาะ แน่นอนว่าผมมองว่าหนึ่งก็คือทรัมป์อ่ะก็คือ safe zone สำหรับธุรกิจเทคหนึ่งก็คือเทคเนี่ยยังไงก็เป็นธุรกิจสำหรับอนาคตอยู่แล้วเนาะในช่วงระยะเวลาต่อจากนี้นะ แน่นอนว่าการที่ทรัมป์มองว่ามันคือธุรกิจอนาคตหนึ่งมันคือจีน จีน เป็นคู่แข่งที่มันมีความสำคัญ แน่นอนว่าสหรัฐก็ต้องทำอย่างไรก็ได้ที่จะ ก้าวอยู่ข้างหน้าจีนอยู่เสมอ และเทคโนโลยีเทคอย่างที่ผมพูดก่อนหน้านี้ก็คือ DeepSeek และสงคราม AI ในคลิปก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นตัวบ่งชี้ได้ว่า มันก่อให้เกิดความกังวลต่อผู้กำหนดนโยบายในอเมริกาพอสมควรเนาะกับการมาของ DeepSeek ถึงแม้ว่ามันจะดีไม่ดีไปวิพากษ์วิจารณ์เอาเอง แต่ว่ามันก็ก่อให้เกิดความหวาดกลัวก็จริงเนาะ แน่นอนว่าความเป็นธุรกิจใหญ่และเป็นธุรกิจเทค มันคือคนละเรื่องเดียวกัน แน่นอนว่าทรัมป์นโยบายชัดเจนก็คือลดภาษี ธุรกิจ และดึงเงินกลับอเมริกา นี่ก็คือนโยบายริพับลิกันแบบแม่พิมพ์อ่ะยังไงก็เป็นริพับลิกันเนาะ ก็คือมันส่งผลทำให้ทุนใหญ่นั่นน่ะก็คือดึงดูด มาลงทุนในอเมริกามากขึ้นเนาะถึงแม้ว่าค่าแรงจะแพงอะไรก็แล้วแต่นั้นน่ะแต่ว่าแลกกับการที่จะเสียภาษีน้อยลงอะไรแบบเนี้ย แน่นอนว่ากลัวอะไรกลัวได้แต่อย่ากลัวสรรพากร เสมอมาเนาะเพราะฉะนั้นนั่นน่ะ ทุนใหญ่โดยเฉพาะทุนเทคโนโลยีนั้นน่ะก็คือนโยบายของทรัมป์ก็ดึงดูดคนเหล่านี้เพื่อที่จะทำให้ ดึงเงินลงทุนจากที่โดยเฉพาะประเทศจีนที่บริษัทต่างๆ อย่างเราอาจจะรู้จักอย่าง Apple เนี่ยชัดเจนมากเลยนะว่า Apple เนี่ยมือถือต่างๆที่เราใช้ iPhone iPad อะไรต่างๆเนี่ย MacBook เนี่ย ผลิตมาจากจีน ดังนั้นน่ะ โดนัลด์ทรัมป์ก็ต้องการดึงธุรกิจเหล่านี้กลับมาอยู่ในแผ่นดินอเมริกาและจ้างคนอเมริกันทำงาน นี่ก็คือเป้าประสงค์ของเขาเนาะโดยการลดภาษีกลุ่มเศรษฐีเหล่านี้เพื่อเขามองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานล่าง ที่จะทำให้มันเกิดการจ้างงานในอเมริกันมากขึ้น นี่ก็คือแนวคิดหลักๆของริพับลิกันซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นอย่างนี้มาเสมอมาเนาะ และ อย่างที่สองก็คือ เสรีภาพในฉบับของทรัมป์ แน่นอนว่าเสรีภาพในรูปแบบนี้ก็คือมันจะพ่นอะไรก็ได้โดยไม่มีข้อจำกัดเนาะซึ่งเราเห็นจากอีลอน มัสก์ก็คือทำไปก่อนหน้านี้แล้วเนาะการที่อีลอน มัสก์ทำแน่นอนว่าเขาเป็นผู้สนับสนุนของทรัมป์แต่ว่ามันก็ทำให้คนอื่นๆนั่นน่ะ เริ่มทำตามมากขึ้นโดยเฉพาะแบบว่ากลุ่มที่ค่อนข้างลังเลเนาะเราเห็นได้ชัดจากการที่โดนัลด์ทรัมป์ชนะในการเลือกตั้งมันทำให้กลุ่มทุนโดยเฉพาะทุนเทคเนี่ย ตัดสินใจได้ชัดเจนว่าตัวเองจะยืนในจุดไหนก็คือเหมือนกำลังเหยียบเรือสองแคมอ่ะพอรู้ว่าทรัมป์มาสละคามาลาแฮร์ริสมาที่ทรัมป์เลยมันทำให้กลุ่มทุนเหล่านี้ตัดสินใจได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นและเรื่องของธุรกิจของกลุ่มทุนใหญ่ๆเหล่านี้ก็โดนพวกเดโมแครตเนี่ย ถาโถมมาเหมือนกันมันทำให้การที่เขานั่นน่ะ ข้ามมาโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนว่าก็จะหวังการสนับสนุนและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่พักพิง เรื่องของการที่พวกเขานั่นน่ะก็แน่นอนว่าเป็นในมหาเศรษฐีก็ต้องการแหล่งที่พักพิง เรื่องการผูกขาดการเสียภาษีเช่นเดียวกันเนาะ การสุดท้ายก็คือการส่งเสริมอุตสาหกรรมเทคโนโลยีอย่างชัดเจนอย่างเช่น AI เซมิคอนดักเตอร์หรือแม้กระทั่งธุรกิจเกี่ยวกับอวกาศ Blue Origin ของเจฟ เบโซส หรือแม้กระทั่ง อีลอน มัสก์ SpaceX อะไรก็ตามนั่นนะ AI แน่นอนว่าเราพูดว่ามันมีความสำคัญเนาะเพราะว่าแน่นอนว่าเรารู้จักในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่ มันเป็นแชทบอทอะไรเหล่านี้เนาะแต่ว่าสิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเซมิคอนดักเตอร์ที่มันเป็นสารกึ่งตัวนำอะ ในการที่ใส่ในเครื่องโดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่เราใช้ทุกวันนี้ก็คือเซมิคอนดักเตอร์ทั้งนั้นทรัมป์ ในความพยายามที่เขาอยากจะได้อย่างงู้นได้อย่างนี้ดีลอย่างงู้นดีลอย่างเงี้ย สิ่งที่มันมีความสำคัญคือเซมิคอนดักเตอร์สารกึ่งตัวนำเนี่ยโดยอย่างเราเห็นในล่าสุดก็คือยูเครนของเซเลนสกี้พยายามที่จะ ต่อรองทรัมป์ในการที่แลกการสนับสนุนของอเมริกาต่อไปเพื่อแลกกับเซมิคอนดักเตอร์ที่อยู่ในยูเครนนี่ก็ส่วนหนึ่งหรือแม้กระทั่งการที่จะอยากได้กรีนแลนด์อะไรพวกเนี้ย แน่นอนว่าการ ที่จะทำให้อุตสาหกรรมใหม่มันก้าวไปได้อะทรัพยากรมันต้องมีเซมิคอนดักเตอร์แน่นอนว่าส่วนประกอบหลักมันคือแร่ rare earth เนาะ แร่ rare earth มันมีอยู่ในจีนเป็นจำนวนมาก ดังนั้นน่ะถ้า มองถึงผ่านทรัมป์เนาะถ้าพยายามที่จะตัดขาดจีน ออกจาก อเมริกาเรื่องของห่วงโซ่อุปทาน ดังนั้นน่ะอเมริกาก็ต้องหา แร่ rare earth ในที่ใหม่ๆแอฟริกามันมีอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สมรภูมิหลักแต่ว่าที่ชัดเจนก็คือ ใน ประเทศที่มันเป็นพันธมิตรต่างๆในการที่แบบว่าเขาออกท่าทีขึงขังแน่นอนว่าเขาก็เป็น deal maker ที่ชัดเจนอยู่แล้วอ่ะการที่เขาทำอะไรแบบนี้แน่นอนว่ามันเหมือนอาจจะดูบ้าๆบอๆแต่ว่าเขาก็ต้องการเจรจาต่อรองโดย ทุบไม้แข็งใช้ไม้แข็งตีก่อน แล้ว พอเขารู้สึกกลัว เฮ้ยเราคุยกันได้มันเป็นแบบนี้เสมอมาเนาะเราก็จะเห็นกลุ่มทุนเทคที่อาจจะไม่เห็นด้วยกับโดนัลด์ทรัมป์ในช่วงแรก และอาจจะไม่พอใจกับไบเดนในช่วงต่อมานะอย่างเช่นเจฟ เบโซสเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งมาร์ค ซักเคอร์เบิร์กที่โดนยับในช่วงไบเดนที่ผ่านมานั้นน่ะ ก็มารวมกันอย่างพร้อมเพรียงเต็มใจหรือไม่เต็มใจไม่รู้แต่ว่าการที่เขาหันมาสนับสนุนอาจจะเรียกว่าสนับสนุนได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่ามันเหมือนเป็นการที่แบบว่าพร้อมหน้าพร้อมตาการที่กลุ่มธุรกิจเทคนั้นน่ะเข้าร่วมในการสาบานตนของประธานาธิบดี ของแต่ละคนมันค่อนข้างมีความสำคัญและมันมีความหมายเป็นอย่างมากต่อนัยยะ อะไรต่างๆก็คือ นัยยะด้านนโยบาย กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆสำหรับอเมริกาเนาะเห็นได้ชัดจากการที่ไบเดนนั้นน่ะประกาศสุนทรพจน์สุดท้ายเนาะที่เขาสิ่งที่เขาเตือนเรียกว่า Tech Industrial Complex ก็คือ กลุ่มธุรกิจเทคที่มันครบครันเนาะซึ่งล้อมาจาก Military Industrial Complex ที่เราชอบล้อกันเรื่องของกลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหารที่ไปสาดกระสุนทั่วโลกอะไรแบบนี้แต่มันก็ สิ่งที่ไบเดนเตือนก็คือการนำข้อมูลจากโซเชียลมีเดียต่างๆไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อกำไรของบริษัท มันเป็นสิ่งที่ไบเดนเตือนมาในช่วงสุดท้ายของการดำรงตำแหน่งซึ่งผมพูดในเรื่องของคลิปของการระบำครั้งสุดท้ายของเขาในคลิปนั้นแล้วเนาะแน่นอนว่ามันมีความกังวลในเรื่องของเทคพวกนี้แต่ว่าบทเรียนจาก Military Industrial Complex นั้นนะกลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหารในช่วงประธานาธิบดีไอเซนฮาวที่พูดในช่วง 1961 ก่อนที่เขาจะส่งไม้ต่อให้จอห์น เอฟ เคนเนดีนั้นนะ มันเห็นได้ชัดเจนว่าทุกวันนี้กลุ่มอุตสาหกรรมทางการทหาร ก็ยังอยู่ และยังครองความยิ่งใหญ่ได้อยู่ดังนั้นน่ะการที่แบบว่าอุตสาหกรรมเทคจะนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อกำไรของบริษัท มันก็จะเป็นเทรนด์ที่มันก็ทำอย่างต่อเนื่องการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ผิดมันหมายความว่าการที่ใช้ข้อมูลเรื่องของความเป็นส่วนตัวของเราเนาะแน่นอนว่าเราอาจจะติ๊ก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 อย่างนี้ได้เนาะแต่ว่าแน่นอนว่าบริษัทก็มีข้อมูลในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของเราแม้กระทั่งสิ่งที่ผมพูดอยู่เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เขา จะนำไปทำอะไรก็ได้เพื่อทำให้บริษัทมันได้กำไรมากที่สุด ผมก็อาจจะเป็นหนึ่งในส่วนที่จะทำให้บริษัทอย่างพวก Alphabet YouTube ก็อยู่ในหนึ่งของ Google ได้กำไรต่อไปมันก็จะเป็นอย่างนี้เสมอมาเนาะ ดังนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้กลุ่มธุรกิจเทคและโดนัลด์ทรัมป์นั่นน่ะมันเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวในช่วงนี้นะ มันอนาคตอาจจะบอกไม่ได้แต่ว่ากลุ่มธุรกิจเทคมันมีความสำคัญแน่นอนในช่วง นี้จากการแข่งขันกับจีนและสงครามเทคโนโลยีที่ผมพูดในหลายๆสัปดาห์ ต่อมาเนี่ยเป็นต่อเนื่องกันเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่า แน่นอนว่าทรัมป์ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีในฐานะเครื่องมือในการที่จะเอาชนะจีน และ เทคโนโลยีนั้นน่ะก็จะยังดำเนินต่อไปโดยกลุ่มของเทคโนโลยี กลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยีของกลุ่มบุคคลเหล่านี้โดยเฉพาะคนที่มางานสาบานตนของทรัมป์เนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในสมัยรัฐบาลทรัมป์ ไม่อาจปฏิเสธได้ว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่ามันน่าจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ